โย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ เราจะมาสอนทำไททันไฟกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราทำเป็น Attack Titan ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ไม่รู้นะของผมเป็นเอลเดียนะครับ หรือมันไม่ต้องเป็นก็ได้นะ แล้วทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ตรงเนี้ย ตรงนี้เราก็ต้องใช้เหมือนกันนะ ต่อไปก็ แค่แปลงร่างเป็นไททัน ไป โอเคเมื่อเราแปลงร่างเป็นไททันเสร็จแล้วนะเรากดตรงนี้ค้าง หรือไม่ต้องกดค้างก็ได้เดี๋ยวผมจะลองไม่กดค้างดูนะ โอเค เห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหม มันไม่ได้ทำยากอะไรมากหรอก นี่ก็วิ่งได้ตามปกติทำอะไรได้เหมือนทุกอย่าง ตกกดไททันมันนะครับ อ้ออ้อโอ้ยหมุน โอ้พระเจ้า มีคนฟันท้ายทอยตู มันฟันแล้วไม่รับผิดชอบอ่ะ ฮัลโหล มัน ผมจำมันไม่ได้ว่ามันใครวะ ไม่มีเพื่อนมันนะเว้ยหรือว่ามีวะ ไม่น่ามีนะ เฮ้ย อาลี มาเดี๋ยวลองทำกันอีกที เผื่อทุกท่านสงสัยนะ นี่เห็นตรงนี้ไหม เนี่ยหมายเลข2อ่ะกดเลข2อ่ะ ไม่รู้นะใครมีมั่งแต่ผมมีนะ กดมันไปเลย ไม่ต้องคลิกไม่ต้องค้างอะไรเลยแค่อยู่ตรงนี้แล้วก็กด ไม่ได้ สงสัยต้องกดค้างหรอมั้ง ช่างมันเดี๋ยวลองดูใหม่ ต้องกดค้างละ ไม่ได้อ่ะ อ๋อรู้แล้วทำไงท่านผู้ชม อันนี้สำหรับใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันนี่เลย ไปล่าง ไปล่าง ไปหาคู่ไฟสักคน ไปหา อัปคันตัว อ่ะเจอเอเลนอื่นรู้ละ มาเราไปไฟมันกัน กดเมาส์ค้างเลยนะครับกดคลิกค้างเลย แล้วมันต่อยเราจนตายนะครับ ใกล้ตาย เออ บินได้ โอ้ นี่เห็นไหมติดแล้วท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ เอา เอา ช่างแม่งไปปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ไป บายครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับjonut99 ch นะครับ บ๊ายบาย